สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ได้รับเรื่องร้องเรียนจากตัวแทนของโครงการบ้านมั่นคงในชุมชนคลองเปรมประชากรนะครับ ชุมชนร่วมพัฒนานะครับ แล้วก็ มีพื้นที่ทั้งหมด 318 หลังคาเรือนอยู่ในพื้นที่เขตหลักสี่นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาในเรื่องของที่อยู่อาศัย ซึ่งเป็นนโยบายของรัฐเมื่อสมัยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ในสมัยนั้นได้มีมาตรการของรัฐออกมาในเรื่องของการปรับภูมิทัศน์ในชุมชนริมคลองทั้งหมด และก็มีหลายๆโครงการได้เข้าไปร่วมโครงการพัฒนาบ้านริมคลองนะครับ โดยพอช.เข้าไปมีส่วนร่วม ต่อมาครับหลังจากนั้นในชุมชนแห่งนี้ได้มีการทำสัญญากับพี่น้องประชาชนราวๆ 1,057 คน เป็นจำนวน 153 หลังคาเรือน และปัจจุบันได้มีการรื้อถอนบ้านของพี่น้องประชาชนไปแล้ว 12 หลัง 12 หลังนี้รื้อถอนไปแล้ว จนถึงวันนี้ผ่านระยะเวลาไป 10 กว่าเดือน ยังไม่ได้รับการก่อสร้าง นั่นหมายความว่า10 กว่าหลังที่ได้รับการรื้อถอนไป ยังคงไม่มีที่อยู่นะครับ ต้องไปเช่าอยู่ในพื้นที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นสร้างผลกระทบกับพี่น้องประชาชนอย่างมาก วันนี้พี่น้องประชาชนทั้งโครงการได้ส่งตัวแทนมาร้องเรียนต่อคณะกรรมาธิการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎรให้ มีการพูดคุยเรื่องนี้และแนวทางเรื่องนี้อย่างจริงจังว่าพี่น้องประชาชนจะต้องอยู่รอต่อไปอีกกี่เดือนกันแน่ที่จะได้รับที่อยู่อาศัยตามโครงการของรัฐ และก็มีการตั้งคำถามตัวโตๆว่าการที่เขายอมรับและปฏิบัติตามนโยบายของรัฐกลับกลายเป็นเขาต้องมาเป็นผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นต่อพี่น้องประชาชนที่ขานรับนโยบายของทางภาครัฐและตอบรับเป็นอย่างดีและก็เป็นการตอบรับตั้งแต่ช่วงแรกเริ่ม เพราะฉะนั้น 12 หลังตรงนี้พี่น้องอยากจะสอบถามสั้นๆเท่านั้นเองว่า วันนี้ จะสร้างให้เสร็จก่อน 12 หลังได้เมื่อไหร่ ทุกวันนี้ได้รับเงินช่วยเหลือสมทบในการเช่าบ้านเพื่ออยู่ไปพลางก่อนเพียง 3,000 บาทต่อเดือน ซึ่งการเช่าจริงในปัจจุบันกลางใจเมืองในเขตหลักสี่แบบนี้ไม่สามารถใช้จ่ายได้จริง พี่น้องประชาชนยังคงต้องเจียดเงินที่หารายได้มาเพื่อไป support การจ่ายค่าเช่า เพราะหวังว่าพช.จะเร่งสร้างบ้านให้เขาได้มีบ้านหลังใหม่ในเร็ววัน แต่วันนี้ครับผ่านไป10 กว่าเดือนยังคงไม่มีความชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะต้องสอบถามไปยังหน่วยงานรัฐ และก็ต้องสอบถามไปยังนโยบายของทางรัฐบาลในปัจจุบันว่านโยบายที่คงค้างอยู่ของรัฐบาลเก่าที่มีการดำเนินการมาแล้วและสร้างผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนแบบนี้จะเอาอย่างไร ถ้ารัฐบาลใหม่ขานรับจะใช้เวลายาวนานแค่ไหน ถ้าเกิดไม่ขานรับและพี่น้องประชาชนที่ร่วมโครงการไปแล้วจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร วันนี้พี่น้องประชาชนที่มาก่อนแถลงข่าวตรงนี้พูดคุยกับผมบอกมืดแปดด้านหันไปทางไหนก็ไม่รู้จะ เอายังไงต่อจะร่วมโครงการของรัฐต่อก็ยังไม่รู้ว่าจะทีท่าว่าจะเสร็จเมื่อไหร่จะถอนออกก็ถอนไม่ได้แล้วเพราะเขารื้อบ้านของพวกเขาไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คณะกรรมาธิการรับเรื่องของพี่น้องประชาชนไว้และจะนำเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมในบ่ายวันนี้เลยเนื่องจากว่าบ่ายวันนี้จะมีการเชิญตัวแทนจากพอช.เข้ามาร่วมพูดคุยในประเด็นที่คล้ายคลึงกันและก็ได้นำเรื่องของชุมชนคลองเปรมประชากรและ ชุมชนร่วมพัฒนาเข้าไป หารือด้วยในวันนี้นะครับเดี๋ยวให้ทางตัวแทนของพี่น้องประชาชนทางท่านไพรัตน์ได้นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนถึงความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นคร่าวๆครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมนายไพรัช ชบางบอนนะครับซึ่งอาศัยอยู่ริมคลองเปรมประชากรเป็น ประธานในโซน8ที่ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยในเขตหลักสี่ของเปรมประชากรนะครับ ในส่วนที่พี่น้องประชาชนนะครับได้รับผลกระทบเนี่ย ผู้ที่ได้เข้าร่วมโครงการนโยบายรัฐมาแล้วเนี่ยเราทำตามกระบวนการขั้นตอนทั้งหมดนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยในชุมชนเนี่ยในคลองเนี่ยยังมีผู้ที่เห็นต่างในคลองเนี่ยอีกเป็นจำนวนมาก ในกระบวนการที่มีผู้เห็นต่างนะครับแล้วก็มีการขัดขวางในเรื่องของการสร้าง ขบวนการของรัฐเองเนี่ยได้ทำ MOU ร่วมกันเนี่ยหลายองค์กรที่ผมมีอยู่ในหนังสือนะครับเสร็จแล้วเนี่ยหลังจากที่มีกระบวนการการสร้างเสร็จแล้วเนี่ยมีอยู่ฝ่ายเดียวครับคือพอช.ที่เป็นผู้ดำเนินการ พอดำเนินการไปถึงขั้นตอนรื้อที่จะสร้าง ก็ไปเจอผลกระทบกับผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมแล้ว มาขัดขวางในเรื่องของผู้รับเหมาให้เอาสิ่งก่อสร้างขึ้นเพราะฉะนั้นเลยส่งผลกระทบต่อผู้ที่เข้าร่วมกระบวนการโครงการของรัฐไม่สามารถสร้างได้ซึ่งอย่างที่ท่านสสได้กล่าวไปแล้วนะครับว่าส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งหมดเนี่ยที่เข้าร่วมเนี่ย300นะครับที่เข้าร่วมท่านประธาน
ตอนนี้153
153ครับแต่เรารื้อ12หลังทีนี้พอ2หลัง12หลังเรารื้อไปแล้วมันทำไม่ได้ ทำให้คนที่เข้าร่วมโครงการที่จะพัฒนาตามโครงการนโยบายรัฐเนี่ยไม่มั่นใจในเรื่องของการที่จะสร้างต่อนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยลงมาดูแลเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ พอทำให้เขารื้อแล้วแล้วสร้างไม่ได้โดนผู้คัดค้านปุ๊บจบเลยสร้างไม่ได้ส่งผลกระทบให้กับพี่น้องประชาชนที่เช่าบ้าน หน่วยงานองค์กรให้แค่ 3,000 ปัจจุบันค่าเช่าบ้านมันเช่าไม่ได้อยู่แล้วครับ 3,000 เราต้องเช่า 3,000 4,000 แล้วนี่กำหนดระยะเวลาที่จะสร้าง10 เดือนมันเกินมาแล้ว มันจะเกินใน10 เดือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันจะต้องส่งผลกระทบในเรื่องของค่าเช่าบ้านต่อไปทั้งหน่วยงานตรงนี้จะคิดว่าจะแก้ไขพี่น้องประชาชนอย่างไรให้มัน ลดผลกระทบตรงนี้ผมฝากอีกนิดนึงอีกเรื่องหนึ่งโครงการนโยบายรัฐนะครับถ้าหากว่าโครงการเนี้ย โยนความรับผิดชอบให้กับตัวชุมชนเองให้กับสหกรณ์เองเนี่ยผมว่ามันหนักเกินไปในเรื่องของที่จะให้ชุมชนมาตั้งสหกรณ์แล้วเช่าพอเช่าที่เสร็จต้องมาลบราค่าฟันกับพี่น้องกันเอง แล้วต้องจ้างทนายความมาฟ้องกันเองเนี่ยผมคิดว่ามันสร้างภาระให้กับสหกรณ์กับพี่น้องประชาชนมากเกินไปรัฐเองเนี่ยควรจะลงมาดูเรื่องนี้ทางกรมธนารักษ์ให้ผมเช่าที่แต่พี่น้องที่ไม่เข้าร่วมกับให้สหกรณ์ไปฟ้องร้องขับไล่กันเอาเอง ต้องเสียเงินเสียทองทางสหกรณ์เองเราไม่มีเงินที่จะไปจ้างทนายขนาดนั้นที่มาฟ้องกันหลายๆร้อยหลังคาเรือนเพราะฉะนั้นผมฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วางแผนกันให้รอบคอบเสียก่อนก่อนที่จะมาขับเคลื่อนให้พี่น้องประชาชนที่เห็นด้วยเนี่ยแล้วรื้อแล้วเนี่ย เกิดผลกระทบนะครับอันนี้ผมฝากหน่วยงานเลยว่าคุยกันก่อน พอคุยกันเรียบร้อยแล้วค่อยมาว่ากันว่าจะเอายังไงนะครับส่วน ที่รื้อแล้วเนี่ยขอกำหนดระยะเวลาการสร้างเลยว่าจะให้เขาเนี่ยสร้างได้เมื่อไหร่ซึ่งตอนนี้เขาต้องเสียค่าเช่าเกิน 3,000 อยู่แล้ว 4,000 5,000 เพราะส่วนต่างแล้วสร้างไม่ทันกำหนดอีกเขาจะต้องได้รับผลกระทบตรงนี้ไปอีกเยอะเพราะฉะนั้นขอให้กำหนดให้สร้างให้เร็วที่สุดเดี๋ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะมีหลายองค์กรนะครับมีทั้งตำรวจทหารอะไรเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลตรงนี้กันก่อน ให้เขาสร้างและให้ลดผลกระทบตรงนี้ไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองฟังจากผู้ที่ได้รับผลกระทบสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเชิญป้าเมธนิดนึงในฐานะที่เป็นประธานสหกรณ์นะครับที่เช่าที่แล้วหรือแล้วเข้ากระบวนการแล้วรับสินเชื่อแล้วแต่ไปไม่ได้ฟังจากท่านประธานนิดนึงว่า ท่านน้อยอกน้อยใจอะไรขนาดไหนครับ
สวัสดีนะคะสวัสดีมากเลยค่ะก็ขอบคุณท่านสสด้วยเพราะว่าชุมชนร่วมพัฒนาเป็นชุมชนที่ใหญ่แล้วก็พี่น้องอยู่กันเยอะมากตอนนี้ทางหน่วยรัฐ ก็จะทำโครงการเรื่องบ้านมั่นคงให้คนจนได้มีบ้านเราก็ตามนโยบายเลยบางคนไม่มีสตังค์กู้เข้ามาเพื่อที่จะได้บ้านแต่พอรื้อแล้วเราสร้างไม่ได้ปัญหาหนักเลยคนที่ รื้อ12หลังนี้เดือดร้อนมากแล้วที่ทำงานก็ไม่ได้อยู่ตรงใกล้บ้านต้องไปเช่าที่อื่นอยู่ถึง2ที่เลยแล้วความเดือดร้อนนี้ยอมรับเลยมากเลยแล้วเป็นประธานสหกรณ์โดนด่าทุกวันของญาติพูดเนาะเพราะว่าเขาหาว่าเราทำให้เขาเดือดร้อนแต่เราบอกไม่ใช่เราทำเพื่อพี่น้องเราจะอยู่สักกี่ปีลูกหลานเราล่ะถ้าเราไม่ทำเราไม่ ตามนโยบายของรัฐลูกหลานจะอยู่ยังไงเราไม่แน่ใจว่าเขาจะนั่นยังไงถึงได้ทำตามโครงการของรัฐตรงนี้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าทางพช.ให้เรารื้อโอเคกะว่าถ้าจะสร้างจริงๆไม่เกิน10 เดือนแต่นี่10 เดือนแล้วเราก็ยังสร้างไม่ได้เพราะฉะนั้นพอเอาช่างมา ทหารตำรวจไม่ลงพวกเราอายุมากๆเนี่ยต้องมาลบกับพวกชาวบ้านโดยที่ไม่เห็นด้วยกับเราเพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าคุณไม่เห็นด้วยเราก็ไม่ว่าอันนี้เราสร้างในที่ดินที่เราเช่าแล้วก็รื้อบ้านของเราปลูกในที่ดินของเราแต่ก็ยังปลูกไม่ได้เพราะว่าไม่มีผู้ใหญ่ลงมาดูเลยมีแต่พวกกรรมการเนี่ยที่ว่าจะต้องไปลบกับพวกที่เห็นต่างกับเรา เราไม่ว่าเลยนะที่คุณเห็นต่างแต่อันนี้เราจะขอสร้างของเราที่บ้านของเราเองที่เราเช่า บางคนไม่ใช่ค่ะบางคนนี้ จูงกันมาเลยค่ะพวกที่เสียผลประโยชน์เพราะว่าพวกเสียผลประโยชน์นี้ก็มาเย้ยวเย้ยวกันช่างก็ไม่กล้าลงแล้วพวกเราเนี่ยไปลบกับเขาก็ไม่ได้เพราะว่ากรรมการก็มีแค่ไม่กี่คน เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าวอนนะคะวอนผู้ที่รับผิดชอบตรงนี้ช่วยพวกป้าๆนะคะเพราะว่าสงสารพวกป้าๆเถอะ คือ 3,000 ก็จริงแต่เราไปจ่ายค่าบ้านมันมากกว่า 3,000 แล้วถ้าหมดเงินตรงนี้งบตรงนี้เราจะเอาตรงไหนถ้าเรายังไม่ได้ขึ้นบ้านเลย เนี่ยค่ะก็ขอบอลตรงนี้นะคะ อยากขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย จากอันนี้ที่เช่าบ้าน
สวัสดีค่ะ หนูก็เป็นกลุ่มหนึ่งพวกหนึ่งที่รื้อบ้านใหม่ใน12หลังคาเรือนก็ได้ผลกระทบคือตอนนี้หนูต้องเช่าบ้านถึง2ที่อยู่ใกล้ที่ทำงาน1ที่แล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่กับพี่น้องอีกที่เราอยู่กันทั้งหมด10กว่าคนเช่าบ้านอยู่ วันนี้ผลกระทบของเราคือตอนนี้ไม่ได้สร้างบ้านบ้านรื้อแล้วยังไม่ได้สร้างขอความกรุณาค่ะเราอยากกลับไปบ้านที่เดิมขอช่วยเราด้วยนะคะ
ครับก็จากที่พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้เห็นนะครับว่าโครงการนโยบายของรัฐที่ตั้งใจอยากจะเข้าไปดูแลที่อยู่อาศัยให้กับผู้มีรายได้น้อยแต่กลับกลายเป็นการเข้าไปดูแลแบบตีกรอบนะกติกามากมายและสุดท้ายไม่เกิดขึ้นจริงมันส่งผลกระทบต่อผู้มีรายได้น้อยและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพอมันส่งผลกระทบต่อรายรับรายจ่ายของแต่ละครอบครัวมันยิ่งเท่ากับว่าโครงการของรัฐนั้นเนี่ยไปซ้ำเติมผู้ที่หมดสิ้นซึ่งหนทางแล้วรัฐยังคงไปซ้ำเติมให้เขา หมด ซึ่งหนทางออกนะวันนี้ไม่รู้หันหน้าไปพึ่งใครแล้วติดต่อมาบอกว่าผ่านไป10 เดือนจากที่เคยรับปากว่าบ้านจะเสร็จกลับกลายเป็นว่าผ่านมา10 เดือนจะต้องมาเริ่มต่อสู้ว่าจะเริ่มสร้างบ้านให้เขาได้เมื่อไหร่อันนี้ผมถือว่าหน่วยงานของรัฐที่ไปดำเนินการทางเรื่องนี้ต้องเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดและนี่คือความผิดพลาดและผลของการกระทำของหน่วยงานท่านท่านต้องมีความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนมากกว่านี้นะครับยังไงฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ติดตามและก็สื่อมวลชนทุกท่านติดตามโครงการนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้มีรายได้น้อยที่เข้าโครงการของพช.และก็ติดตามผลการดำเนินงานของพช.หลังจากวันนี้เป็นต้นไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่วงเวลา 13:30 น.คณะกรรมาธิการจะมีการเชิญตัวแทนจากพช.เข้ามาร่วมพูดคุยและก็จะ เพิ่มประเด็นวาระนี้ในการประชุมในวันนี้เลยครับเพื่อให้ข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนได้รับการแก้ไขโดยด่วนครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานและก็คณะกรรมการเป็นอย่างมากเลยนะครับที่รับเรื่องราวของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะครับจริงๆแล้วผมก็อยากจะให้ อันนี้ได้เร็วที่สุดให้เห็นภาพว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อนแล้วหน่วยงานลงมาทำให้เห็นภาพกันอย่างจริงจังเลยนะครับอันนี้ผมขอฝากสื่อมวลชนด้วยนะครับให้ตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องวิงวอนเลยนะครับว่า ควรจะทำให้พี่น้องประชาชนไม่ได้รับผลกระทบคนที่ยังเหลืออยู่เนี่ยขาดความเชื่อมั่นเรื่องโครงการบ้านมั่นคงเกือบหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ารัฐบาลอยากจะทำให้ ท่านสสที่ดูแลในเขตของเรานะครับเนี่ยเป็นชุมชนที่ท่านสส เป็นคนที่ ประสานและดูแลตรงนี้นะฮะในเรื่องของผลกระทบโครงการบ้านมั่นคงครับ
ครับ ก็ประเด็นเรื่องของบ้านมั่นคงนะครับ ก็เป็นประเด็นที่เรียกได้ว่ากระทบกันมายาวนาน มีประเด็นปัญหาหลายแง่หลายมุมมาก มีบุคคลผู้ได้รับผลกระทบหลายด้านมากนะครับ เพราะงั้น มันเป็นปัญหาที่เมื่อมี ผู้รับผลกระทบได้เยอะขนาดนี้ครับตลอดแนวคลองเปรมเลยนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้ แล้วก็ให้ความสนใจมากกว่านี้นะครับในการแก้ปัญหาตัวโครงการบ้านมั่นคงอย่างยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าร่วมโครงการหรือคนที่ไม่เข้าร่วมโครงการก็ตามแต่ เพราะปัญหานั้นมีเยอะมากจริงๆนะครับ เพราะงั้นผมอยากจะขอฝากสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ให้การติดตามให้การเฝ้าดูนะครับ กับประเด็นปัญหาตัวบ้านมั่นคงนี้เพราะผู้รับผลกระทบนั้นเยอะจริงๆครับยังไงก็วันนี้ผมขอขอบคุณประชาชนมากนะครับที่เข้ามายื่นหนังสือ แล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานกรรมาธิการสวัสดิการด้วยนะครับผมและเรื่องตรงนี้ผมก็อยากจะขอให้ทุกคนติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะเราจะต้องหาทางออกให้กับประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมกันจริงๆครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ